ได้ลูกคนแรก ก็ดื่มเหล้ากันฉลองตำแหน่งใหม่ก็ดื่มเหล้ากัน ฉลองในเทศกาลงานประจำปีก็ดื่มเหล้ากัน รู้จักกันใหม่ๆก็พากันไปดื่มเหล้า แม้กระทั่ง มีความทุกข์มีความโศกเกิดขึ้นกับชีวิต แทนที่จะสงบจิตสงบใจ แล้วก็ทำเนื้อทำตัวให้ดีปรับปรุงเกี่ยวกับวิถีชีวิตให้มันดีขึ้นไม่ได้สนใจทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แต่เมื่อเกิดความทุกข์ปั๊บก็ดื่มเหล้าเพื่อที่จะให้ลืมความทุกข์ มีความสุขก็ดื่มเหล้าเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้นพบกับความเมามัน นี่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างมากมาย เมากันอย่างเละเทะไปหมดนะครับในงานเฉลิมฉลองต่างๆโดยเฉพาะส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ดื่มกันแม้กระทั่งในงานวันศพ ก็มีการดื่มเหล้าเมาสุรากันอย่างมากมาย นี่คือสภาพเหตุการณ์ของสังคมในยุคนี้เป็นจริงไปตามที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ และก็ที่น่าตกใจอย่างยิ่งก็คือการดื่มสุรายาเมาเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่แพร่หลายไปในสังคม แม้กระทั่งเด็กมัธยม แม้กระทั่งเด็กนักเรียนที่อยู่ในระดับประถม ก็เริ่มมีการฉลองกันด้วยการดื่มเบียร์ด้วยการดื่มเหล้ากันแล้ว โดยเฉพาะ วันสุดท้ายของการเรียน ที่จะเข้าไปสู่การเปิดเทอมที่จะเข้าไปสู่การปิดเทอมนะครับจะปิดภาคเรียนก็พากันไป นะครับพ่อแม่ก็เห็นว่าเดี๋ยวจะจากกันแล้วต้องจากกันไปตั้งเทอมหนึ่ง ก็เอาเงินไปนึกว่าจะไปกินอาหารกันดีๆแต่ก็ไปกินเบียร์ไปดื่มเหล้ากัน เด็กอยู่ปอะไรครับปห้าปหกเดี๋ยวนี้ก็มีการทำอย่างนี้กันอย่างมากมายแล้ว จนกระทั่งเมื่อเปิดเทอมขึ้นมาครับ ก็ไปฉลองกันนะครับก่อนที่จะเข้าเรียนก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับ การเรียนการศึกษาในเทอมใหม่ ก็มีการดื่มเหล้ามีการดื่มเบียร์กัน นี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินในสังคมบ้านเรา แล้วสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง ที่หนังสือพิมพ์นะครับบ้านเราก็เคยเคยเอามาลงข่าวนะครับ คือในงานของวันเด็กนะครับเด็กๆก็ต้องการเอาใจครูครูก็มาร่วมงานวันเด็กด้วย มีการเสิร์ฟเบียร์นะครับเด็กๆก็รวมสตางค์กันซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้แก่ครู ใส่แก้วเย็นๆใส่น้ำแข็งนะครับแล้วก็เดินไปเสิร์ฟให้แก่ครูครูก็รับเหล้ารับเบียร์จากนักเรียนแบบหน้าตาเฉย นี่มันอะไรกันครับพี่น้อง นี่มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่า คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่ห่างไกลต่อศาสนาอิสลามอย่างมาก เป็นคนที่น่าที่จะเป็นแบบอย่าง ให้แก่เยาวชนนะครับว่าเราเป็นครูบาอาจารย์เรื่องสุรายาเมาเราไม่ขอแตะ เราไม่ขอเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชน แต่สิ่งที่มันปรากฏชัดที่เห็นแล้วก็เป็นข่าวออกมาสู่สังคมภายนอกก็คือ ครูบาอาจารย์เนี่ยรับแก้วเหล้าจากสิ่งที่นักเรียนเสิร์ฟให้ แทนที่จะพูดตำหนินักเรียนนะครับว่า สิ่งนี้มาทำอย่างนี้ได้ยังไง สิ่งนี้เธอเอามาเข้ามาในสถานที่ศึกษาได้อย่างไร เธออยู่ในชุดของนักเรียนอันบริสุทธิ์เธอไปเกลือกกลั้วกับอบายมุขแบบนี้ได้อย่างไร แทนที่ครูบาอาจารย์จะถือโอกาสเตือนนักเรียนอบรมนักเรียนสอนนักเรียนบอกนักเรียนให้รู้เกี่ยวกับพิษภัยของสุรายาเมา แต่เมื่อนักเรียน นำแก้วเหล้าแก้วเบียร์มาเสิร์ฟให้แก่บรรดาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็รับ รับเอาแก้วเหล้านั้นมาดื่มด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ชื่นชมนักเรียนด้วยนะครับว่าเป็นเด็กที่สัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ให้เกียรติกับผู้ใหญ่ ด้วยน้ำเมานั้นนะหรือพี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะในสังคมบ้านเรา สังคมในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าสูงๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างครูบาอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยอย่างมากมายในการดื่มเหล้าเฉลิมฉลองกันไม่ว่าจะในวาระใดก็ตามแต่ นี่มันชัดเจนมากๆนะครับตามสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้เมื่อสิบสี่ศตวรรษที่แล้ว แล้วก็ยังมีข่าวข่าวออกมาอีกนะครับว่า พ่อแม่ผู้ปกครอง โดยเฉพาะมีลูกโตขึ้นมาสักหน่อยนึง ก็พูดว่า เรื่องของการดื่มเหล้าเรื่องของการดื่มเบียร์มันเป็นเรื่องของสังคม ก็เลยซื้อเหล้าซื้อเบียร์มานี่นะครับ มานั่งร่วมวงกัน แม่ก็นั่งดื่มด้วยลูกก็ดื่มด้วย พ่อบ้านอ้างว่าเป็นการสอนให้ลูกรู้จักสังคมเพราะสังคมในยุคนี้มันมีแต่เรื่องของการดื่มมันมีแต่เรื่องของการจิบไวน์จิบเบียร์ บางที่นี่นะครับถ้าหากว่าใครก็ตามแต่ ไม่จิบไวน์จิบเบียร์เพื่อที่จะให้เกียรติกับเจ้านายตรงนั้นเขาถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นแกะดำเป็นบุคคลที่ไม่เข้ากับสังคม พ่อแม่ก็เลยถือโอกาสนะครับอยากที่จะให้ลูกเนี่ย สามารถที่จะดื่มเป็นดื่มบรันดีเป็นดื่มเหล้าเป็นก็เลยซื้อเหล้านี่นะครับเข้ามาในครอบครัว แม่ก็กินพ่อก็กิน ลูกก็กินโดยมีพ่อเป็นคนสอนนะครับว่าจะดื่มอย่างไร นะครับจะกินกันอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่มันแพร่หลายแล้วนะครับแม้กระทั่งพ่อบ้านเนี่ยนำเอาวิธีการดื่มเหล้าสอนลูกดื่มเหล้าสอนลูกดื่มบรันดีทำยังไงยังไงยังไงเนี่ยพ่อบ้านเป็นคนสอนแล้ว นี่คือความเหลวแหลกที่มันเกิดขึ้นในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหลักการของศาสนานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด เตือนผู้ศรัทธาทั้งหลายเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า อัลคอมรุอุมมุลคอบาอิซ การดื่มสุรายาเมา หรือสุรายาเมานั้นเนี่ยเป็นแม่แห่งความชั่วร้ายทุกอย่าง ไม่กล้าทำซินาดื่มเหล้าเข้าไปเดี๋ยวก็ทำซินาได้ ก่อนๆนี่กลัวโรคเอดส์เมื่อไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงคนใดก็ตามแต่กลัวจะติดโรคเอดส์ แต่เมื่อเหล้าเข้าปากแล้วเมาไม้ขึ้นมาแล้ว กลัวอดนะครับเอดส์นี่ไม่กลัวอีกต่อไปแล้วแม้กระทั่ง มีการข่มขืนบุคคลที่เป็นคนที่แก่ชราคราวแม่ของตนเองก็มีข่าวคราวออกมาให้เราเห็นอันเนื่องมาจากการดื่มเหล้า อันเนื่องมาจากการมัวเมาอยู่กับสุรายาเมา นี่เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายเห็นชัดแล้วนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีของเรา บอกแก่เราแต่ละเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องราวที่เรากำลังพูดคุยกันก็คือสัญญาณวันอวสานโลก ยังไม่มีแม้แต่เรื่องเดียวนะครับที่เราได้พูดคุยกันมาเนี่ยและมันยังไม่เกิดขึ้นเป็นจริงตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ มันยืนยันอะไรครับท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า มุฮัมมัด คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ได้นำเอาสิ่งที่เป็นบทบัญญัติ สิ่งที่เป็นข้อมูลวิชาการแห่งความรู้ มาจากพระเจ้าที่แท้จริง เพราะไม่มีใครเลยในโลกนี้ ได้พูดเอาไว้พูดเอาไว้แล้วมันจะเป็นจริงเหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เมื่อเราได้รับรู้แล้วจะได้เป็นสิ่งที่นำเราท่านทั้งหลาย ไปสู่การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปสู่การเชื่อฟัง ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีนั้น จะไม่พูดในสิ่งที่มาจากความคิดความรู้สึกของตนเอง อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา นะครับแท้จริงสิ่งที่ท่านนบีพูดนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ได้รับ มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นข้อมูลเป็นวิชาการเป็นวิชาความรู้ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อเราได้ทราบในสิ่งนี้แล้วก็เห็นชัดสัมผัสได้กับสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่ามันเกิดอย่างแพร่หลายแล้วในสังคมของเรา ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วก็พยายามนะครับที่จะสอดส่องดูแลลูกๆของเรา เยาวชนของเราเนี่ยให้หันห่างออกจากการเข้าไปเกลือกกลั้วอยู่กับการดื่มสุรายาเมาเพราะมันเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นอุมมุลคอบาอิสเป็นแม่แห่งความชั่วร้ายแห่งชีวิตของผู้ศรัทธานะครับสัญญาณวันอวสานโลก สัญญาณที่ 16 ขอสรุปให้พี่น้องฟังในช่วงท้ายนี้ก็คือ การดื่มสุรายาเมาจะแพร่ระบาดไปในสังคมมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นวาระอะไรไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดๆก็จะมีการดื่มสุรายาเมากันอย่างแพร่หลายนะครับวันนี้ต้องจากกับพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์